อย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube โหน่ง วิชิตชัย Channel ครับ ตอนนี้ไฟเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เปลี่ยนชั้นนะครับ เปลี่ยนชั้น มื้ออื่นจะไปซื้อผ้ามาเปลี่ยนชั้นใหม่นะครับ ในโทนเขียวเหนียวซับ เป็นไงงามบ่
งาม
เป็นคล้ายๆกับฉากเรืองแสงงามบ่
สวยสวยงวยงามเลยงาม
เดี๋ยวมื้ออื่นไปเปลี่ยนผ้า ผ้าบางชั้นมันเป็นสีเขียว เดี๋ยวแสงลงให้เบิ่ง เป็นไงครับ นี่อะ งามบ่ครับพี่น้อง เรืองแสงงามเลยครับ บาดนี้ สุดยอดอลังการงานสร้าง คล้ายๆในสไตล์โมเดิร์นโมเดิร์นแหน่จักหน่อยนะครับ เป็นเรืองแสงแหน่จักหน่อยเนี่ย เอาป้ายศิลปินอีสานออก ป้ายศิลปินอีสานตรงกลาง ป้ายตรงกลางได้ไหม เอาออก บ่ซั่นก็เฮ็ดต่ำลง บ่ให้มันบังไฟขอบเฮานะ แม่น แม่น เอาแต่ขอบบน คันมันฮอดแล่นขอบล่างนำก็ได้ สวัสดีครับจารย์มอด สวัสดีครับผม เฮ็ดหยังเนาะ
ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้น
เด้
มาเลยครับ มากินข้าวปุ้น
น้ำยาหยัง
น้ำยากะทิครับ
อ๋อ แซ่บแซ่บ อลังการครับพี่น้อง อย่างสวยเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้คือเสร็จแค่ 80% นะครับ แค่ 80% เด้อ นี่เด้อ 80% นะครับ แล้วก็รอ คือเฮาเลือกเอาโทนสีเขียวนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเป็นแล่นมันสิลายตา แล้วมันลายตาแล้วมันสิบ่งาม อันนี้เอาเป็นเรืองแสงจักหน่อย งามเด้อล่ะ เป็นไงเพิ่น
ฮะ
เฮ็ดฉาก เพิ่มใส่ไฟนี่อลังการบ่
สวย
เฮ็ดตื่นตาขึ้นใช่ไหมเหมือน
มันเป็นแบบ ที่ใส่ข้างบนเนี่ย
เออสวยมากใช่ไหม
สวย
แปลกตาขึ้นมั้ยเออ
ก็มีอะไร
เขามาก็ต้องแบบว้าวขึ้นใช่ไหม นี่แหละเขาก้าวเข้าสู่ปีที่5เราก็ต้องเอาโทนสีเขียวมันเหนียวซับ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวไปซื้อผ้ามาปิด บ่องซับมันไหมจากสีแดงเป็นสีเขียว เขียวเหนียวซับ อลังการ ก็เหลืออยู่ช่องมองทางขึ้นครับพี่น้องนี่ กำลังใส่อยู่นะครับ กำลังติดอยู่นะครับ แม่น เดี๋ยวเพิ่งตัดไปเอาอันทั้งหน้ามาก่อนก็ได้ ไปถอดเอาตัวทั้งหน้าเอาตัวนี้ไปใส่แท่นทั้งหน้า เพราะตัวนี้มันสีจางแจ้งได้นี่
แจ้งแห้งหมดบ่
เออ
เอาไปก่อนเนาะจะสั่งเอาไหมบ่
บ่มันมีตัวทั้งหน้าอยู่เอาถอดตัวทั้งหน้ามาอยู่บังประตูแล้วเอาตัวนี้ไปใส่ทั้งหน้า บ่จัก มันก็สมมาได้น่ะ
พอสดาจะปวดแล้วเนี่ยมัน ล่างหัวมัน
ไปเอาไหม
สดาล่างหัว
บ่ทันก็ลองเสียบเบิ่งเสียบปลั๊กไฟเบิ่งกันมันแจ้งบ่ ตัวนี้มันอีกแจ้งโพดเขาไปถอดตัวหน้าประตูมาดีกว่า ไปถอดตัวหน้าประตูมาดีกว่าแล้วเอาตัวนี้ไปใส่หน้าประตู อลังการครับพี่น้องครับ ในโทนสีเขียว บ่ เปลี่ยนถอดตัวนั้นมาก่อนเลย แล้วเขามาตัดเอามาใช้แท่นตัวนี้ไปดีครับ มาใช้แท่นตัวนี้เอาตัวนั้นมาใช้แท่นตัวนี้ ดีครับ เนี่ยเอาตัวนี้ออก ตัวนี้ออกไปใส่ขอบประตูแล้วเอาตัวนั้นมาตัดใส่ บ่นี่เขาแกะออกเลยนี่ถอดปลั๊กออกก่อน นี่แกะตัวนี้ออก เออ
โอเค
แกะออกเลย ครับ เห็นฉากไฟขอบเวทีหรือยัง
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะ
เอาเหรอเฮ้ยตื่นตามากเลยนะ
แต่เห็นไฟลงละไฟแน่นมาก
อลังการนะ
ทานข้าวค่ะ
แบบเวทีมันแบบเหมือนออกโมเดิร์นเลยแหละ เหมือนอวกาศว่าหน่อยเดี๋ยวพัวแล้วมันบ่
ฮะ
เดี๋ยวพัวแล้วมันบ่
บอ
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเอาไฟตัวนี้ไปใส่ขอบ ทางขึ้นบันไดนะครับแล้วเอาตัวที่ เข้าไว้ที่ ใส่บางขนาดเอามาเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่า มันที่ซอฟแสง ตัวนี้มันจะได้คือกันกับอยู่บนเวทีนะครับ เป็นได้เห็นไฟเวทีไป
สีเขียวเหนียวสับ
เขียวเหนียวซับเดี๋ยวมืออื่นจะไปซื้อผ้าว่าจะเอาตัวเก่านั่นมาแสงมันไหลเอากันมันจะได้นีออนแสงซ้ำกัน มาสลับเปลี่ยนใส่
กินข้าวค่ะ
มืออื่นไปซื้อผ้ามาใส่สั้น
อันไหนอ๋อ
เปลี่ยนสั้น มันสิตรงนี้มันสิแจ้งฮอดแค่บงขอบนี่เด้ มันเป็นอีหยังบ่เออนี่ฮอดขอบสุดท้ายมันนั่นล่ะ
อ๋อนี่บ่ครับ
มันเป็นอีหยังบ่
ตัดบ่ลงครับ
บ่
ถ้าตัดบ่ลงเนี่ยเมียสุดท้ายมันหายเลย
ดีครับ เอาบ่เปิดไฟป้ายหมูทะเลยนั่น นั่นล่ะ จะไปเสียบปลั๊กเบิ่ง จะไปเสียบปลั๊กเบิ่ง
นี่ครับเมียดนี่
เออ นั่นล่ะ
นี่แหละแม่น
คันตัดบ่นั่นมันก็สินั่นแม่นบ่
แม่นครับคันตัดบ่ลงเนี่ยมันเม็ดสุดท้ายขาดไปเลย
เออ แม่ยังซื้อมาให้ข่อยบ่
เออกินบ่
มา
ชาเขียว
เป็นไง
เวอร์ชัน
เอาเหรอ เอาของเขาก็ติดไฟนี้ใช่ไหม เหรอ อันนี้ของเราเป็นจอ LED ข้างๆ อลังการพี่น้อง แล้วเหลือติดขอบบันไดนะครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อลังการงานสร้าง อันนี้บ่ทันได้เปิดจอเด้ครับนี่ จอ LED บ่ทันได้เปิดนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม